โอเค
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็สรุป ภารกิจในวันนี้นะครับ ที่เราได้ไปร้องเรียนต่อท่านผู้ว่าราชการนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับ ที่อุตส่าห์เสียสละมานะครับ หลายๆท่านนะครับ
เดี๋ยวพี่เป็นยัง
ก็ รวมถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีกที่ไม่สามารถเดินทางมาได้ยังช่วยสนับสนุนค่ากับข้าวมาที่สุนิสานะครับ นักรบด่านเถื่อนสาวอุบลคนโก้นะครับ ก็ร่วมสมทบทุนมานะครับ เป็นค่ากับข้าวของพวกเราในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทางทีมงาน หัวเรือใหญ่ครับปายังไกลนะครับปาธรรมรัตน์นะครับ ที่ขาดไม่ได้ ส่วนวันนี้ตอนนี้เราก็อยู่ในสภ.เมืองมหาสารคามว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่เราเว้นนั่นแหละครับ แต่ ก็เกิดเหตุขัดข้อง ต้องยกเลิกไปเนื่องจากร้อยเวรนะครับ ต้องติด คิวสอบสวนสอบปากคำผู้อื่นนะครับ ก็คาดว่าน่าจะหลายชั่วโมง พวกเราจึงไม่สามารถรอได้เนื่องจากต้องเดินทางไกลนะครับ หลาย ๆ ท่านระยะทางเป็น 405 กิโล 500 กิโล ก็แจ้ง ตอนบ่ายเนาะตอนบ่ายเราก็ได้ไปร้องเรียนนะครับ ยื่นร้องเรียนต่อท่านผู้ว่าราชการเรียบร้อยมาแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่แก๊กแซ่ล้อนะครับ แล้วก็ใครบ้างเนาะ ที่
เอครับผมน้องเอแอบส่องเจ้าหน้าที่ครับ
ผมถนัดอินทนนท์ครับ
พี่ถนัดด้านหลังครับ
ผมทัตตีครับผม
นาทีด้าน
ผมไกลถิ่นครับ
ด้านหลังอบัง อย่าบังดิอย่าบัง
ชูครับ
เอาแล้วก็พี่
ที่เมืองเดช
สักกลินแล้วก็พี่
พยากรคนโก้ครับ
ครับ แล้วก็ พี่ศักดิ์อภิชัย
บ่บอกกับหูว่าเป็นไผ
วันนี้แกมาไม่เต็มยศไงก็เลยดูไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ก็สาเหตุนะครับก็คือจุดเหตุจริง ๆ ก็คือเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.ที่นี่แหละครับ
ครับ
เวลาประชาชนลงไปผมนี่แหละลงไปสอบถามเนื่องจาก ไม่เข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมครับก็แสดงกิริยามารยาทไม่เหมาะไม่ควรครับ มุ่งหน้าเข้ามาเดินมาชนผม แล้วก็รีบหนีขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไป ผมก็เข้าพบผู้บังคับบัญชาก็คือรองจราจรเพื่ออยากให้ช่วยเคลียร์เรื่องนี้ให้มันจบหน่อย เนื่องจากผมก็เชื่อว่าท่านมีอำนาจแต่ก็ไม่ได้รับผลดังที่เราหวังไว้นะครับถูกไล่ออกนะครับเขาก็เชิญนั่นแหละแต่ภาษาชาวบ้านเราก็รู้ว่าเป็นการไล่ออกจากสถานที่นะครับหาว่าผมโวยวายเสียงดังซึ่งมันเป็นบุคลิกของผมประกอบกับอาจจะมีอารมณ์นิดนึง <laughs> นิดเดียวนะครับนิดเดียว ผมเป็นคนที่พูดเสียงดังอยู่แล้วนะครับไปไหนมาไหนไม่เคยพูดเสียงอ่อยเกลือนะครับ แต่ก็อย่างที่ท่านเห็นก็ดูเองนะครับพิจารณาเองว่าเป็นยังไงนะครับ ทุกคนก็คงทราบที่ขาดไม่ได้จริงก็ เมาๆนะครับที่คอย support ทุกอย่างอยู่ข้างหลังนะครับไม่ค่อยออกแนวหน้าก็จริงนะครับ ก็อยากให้พี่น้องทุกคนเราร่วมกันนะครับแสดงพลัง เห็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ ไม่น่าจะชอบด้วยกฎหมายของเจ้าหน้าที่นะครับ ต้องแสดงพลังของมวลชนหน้าที่ของปวงชนชาวไทยที่มีสิทธิ์ จริงๆนะครับ สามารถแสดงออกมาได้เพื่อบ้านเมืองที่ดีนะครับ ถ้าเป็นเช่นนี้ถ้าเรา ได้แต่ก้มหน้าหรือปิดปากเงียบก็ต้อง เหมือนเป็นทาสตลอดไปนะครับ
ใช่ใช่
เราจะไม่มี แล้วใครจะรอให้คนอื่นทำอย่างนี้
อืม
จะรอไปถึงวันไหนนะครับ ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาสู้เป็นแนวหน้านะครับ
แม่
เดี๋ยวอย่างเนี้ยก็ผมก็ขอบอกไว้เลยครับว่ามีพี่น้อง ประชาชนชาวมหาสารคามพร้อมนะครับ ที่จะออกมาเป็นพลังมวลชนให้ ร่วมกับผมเนี่ย ขอแค่ผมเอ่ยปากนะครับ ถ้าจะตั้งอะไรก็ตามนะครับ ว่าที่ได้รับผลเดือดร้อนในการปฏิบัติหน้าที่ในการเดิน ไอ้ตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัดอะไรก็ตามที่เป็นแนวดาวกระจายตามมุมอับ ตามต้นมะขาม ตามเสาไฟตามป้ายต่างๆ เนี่ย ประชาชนก็มีเสียงออกมาแล้วครับว่าพร้อมเมื่อไหร่บอก จะออกมาทันทีนะครับ แต่ก็เราก็เพื่อไม่เป็นการ ก่อความวุ่นวายเกินจนเกินไปนะครับ จึงยังไม่ถึงขั้นขนาดนั้น จึงไม่ขอ ไป
อืม
เอ่ยวาจาว่าพร้อมแล้ว <laughs> เนาะก็ประมาณนี้นะครับ ขอทุกท่านมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
เชิญก่อนครับเชิญพี่ศักดิ์ก่อน
มีไหม
ผมขอฝากครับขอฝากเรื่องไอ้ บ่อนการพนันแล้วก็ สถานที่บันเทิงด้วยนะครับตี 4ตี 5มันยังไม่ปิดเลยนะครับ ตั้งแต่ ผู้คนใหม่เนี่ยครับที่มากำกับอยู่สารคามครับ ตั้งแต่นั้นมาเลยนะ ตะวันแดงครับตี 4ตี 5ยังไม่ปิดนะครับ ผมขอฝากด้วยครับผม
นี่คือได้รับความเดือดร้อน
เรียบร้อนจริงๆครับผมนอนไม่หลับผมทำงานนะ
นอนไม่หลับใช่ไหมครับ หนวกหู
ผมต้องทำงาน
อันนี้ก็คือความเดือดร้อนของประชาชนจริงๆนะครับ
แล้วก็บ่อนการพนันนะครับ50 เมตรฮะฝากท่านผู้กำกับไปดูแลด้วยนะครับ
คือห่างจากที่นี่ ไปด้านนี้ประมาณ50 เมตรนะครับแต่ไม่มีใครรู้ใครเห็นผู้มีอำนาจนะครับนี่แหละก็คือเรื่องที่เราจะมาแจ้งความวันนี้แต่ร้อยเวรไม่ว่างนะครับ
อืม ครับ
ก็เนื่องจากติดคิวนั่นแหละติดคิวผู้เสียหายคนอื่นชาวบ้านคนอื่นอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ
อืม
ก็เข้าใจแต่เนื่องจากพวกเรารอไม่ได้เพราะว่าต้องมีการเดินทางนะครับ ก็ประมาณ
ก็เดี๋ยวฝากให้ตีใหญ่แล้วก็พี่สักกลินในฐานะเป็นเจ้าภาพจังหวัดเมืองมหาสารคามนะครับ จริงๆแล้วการทำงานนี่อยากให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ครับ
นะคนในพื้นที่มีส่วนร่วม ถ้าเราหลายๆคนออกมาลุกขึ้นมาสู้พร้อมๆกันมันจะมีพลังและมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นอยากฝากให้ตีใหญ่แล้วก็
ใช่ครับ
พี่สักกลิน เชิญชวนพี่น้องชาวมหาสารคามสักนิดนึงนะ อะไรครับ
ก็เชิญชวนนะก็คือเคยพูดทำนองเชิญชวนไว้แล้วนะครับก็คืออย่างที่ผมเอ่ยไปแหละ
อืม
ว่าชาวบ้านน่ะประชาชนน่ะเขาบอกว่าพร้อมเมื่อไหร่ให้บอกเลยนะครับถ้า
อืม
สมมติว่าจะเป็นการขับไล่อย่างเงี้ยออกไปออกไปอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
เขาบอกว่าพร้อมเมื่อไหร่บอกเลยนะครับ
อันนั้นมันรุนแรงไปในฐานะเราทำงานเป็นทีมนักรบด่านเถื่อนเนาะ สิ่งแรกที่เราทำคือรักษาสิทธิ์ การที่เราจะช่วยกันรักษาสิทธิ์ก็คืออยากให้ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยช่วยกันออกมาเป็นหูเป็นตา
อ๋อ
เบื้องต้นก่อนนะครับ เบื้องต้นก่อนนะก็คืออยากให้มาร่วมสมมุติว่าตีใหญ่ ลงเจอจุดดักซุ่มหรือจุดอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ถูกต้องเหมาะสมนะครับ ก็ออกมาช่วยให้กำลังใจ หรือมาช่วยประชาสัมพันธ์
ครับ
ช่วยกันนะไม่ใช่ว่าปล่อยให้พี่สักกลินลุยคนเดียว หรือตีใหญ่ลุยคนเดียวนะครับ ถามว่ามันมีประสิทธิภาพไหมมันก็มีระดับหนึ่งแต่ถ้าประชาชนในพื้นที่ลุกขึ้นมาสู้พร้อม ๆ กันหลายๆคน ผลมันจะเกิดเร็วขึ้นนะครับ ความสำเร็จมันจะเกิดเร็วขึ้นใช่
พลังมวลชนน่ะคือสิ่งที่เข้มแข็งที่สุดนะครับ
คนในจังหวัดมหาสารคามในตัวอำเภอในตัวจังหวัดเนี่ยนะครับ ต้องออกมาช่วยตีใหญ่แล้วก็ออกมาช่วยพี่สักกลินด้วยนะครับ อย่าปล่อยให้ พวกเราสู้เพียงลำพัง พอเวลาท่านเดือดร้อนและท่านเรียกหาแบบนี้มันเป็นการที่ ปัดความรับผิดชอบมาให้พวกเราอย่างเดียว ทั้งที่ท่านก็มีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาสู้กับพวกเรา แต่ท่านก็ไม่ยอมที่จะทำนะครับ อันนี้ฝากไว้กับประชาชนเมืองสารคามด้วยละกันเนาะครับขอบคุณทุกท่านครับผม วันนี้ก็ขอจบไลฟ์สดไปที่นี่เนาะ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณตาก็มาคุณตาก็ชอบนักรบด่านเถื่อนนั่นน่ะ
ครับขอบคุณทุกท่าน
หนังสือพิมพ์ภาคอีสานครับ
อ๋อ
ของตัวใหญ่กว่า
อ๋อครับขอบคุณครับ
ของผมคุม20จังหวัดภาคอีสานเท่านั้นอันนี้คือตัวใหญ่กว่า
ขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับนะครับ
ผมจะ
เดินทางกลับ
ครับเผื่อมีอะไรผมจะ
ภูมิลำเนาผมคนกรุงเทพ
ติดต่อคุณพ่อครับ
เอาเบอร์0
ผมไม่ใช่คน ผมคนกรุงเทพนะ ผมไม่ใช่คนสุรินทร์ผมคนกรุงเทพ เดี๋ยวจะเดินทางกลับกรุงเทพวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนแจ็คแซ่ล้อ
ใช้ได้
ไม่ถ้าตำรวจ